สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่าน ใครที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ ให้ตัวของท่านนั้นรีบเช็คด่วน ดวงของชาวราศีสิงห์ในต้นเดือนนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่แล้ว ดวงของท่านนั้นพุ่งขึ้นอย่างหนัก ตัวของท่านมีเกณฑ์ ที่จะได้จับเงินถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท นับตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมนี้เป็นต้นไป ตัวของท่านนั้นจะหลุดพ้นจากความลำบากต่างๆ ที่เคยติดค้างเอาไว้มานาน นั่นก็เป็นเพราะว่า ลัคนาราศีแห่งความโชคดี โคจรมาบรรจบกัน ทำให้ดวงของชาวราศีสิงห์นั้นเปิดขึ้น ดวงของมหาเศรษฐีเคลื่อนตัวเข้ามาหาตัวของท่าน ทำให้ดวงของท่านนั้นเกิดความโชคดีครั้งยิ่งใหญ่ นับตั้งแต่ต้นเดือนนี้เป็นต้นไป ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะคิด หรือจะหวังอยากจะได้สิ่งใด ตัวของท่านนั้นก็จะได้สมใจหวังทุกประการ ไม่ว่าตัวของท่านนั้น หวังอยากจะซื้อรถก็ได้รถ หวังอยากจะซื้อบ้านก็ได้บ้าน หวังอยากจะซื้อที่ดินก็ได้ที่ดิน ทรัพย์สินที่ตัวของท่านนั้น เคยหวังเอาไว้มานาน ตัวของท่าน จะได้ดังสมใจหวังทุกประการ นับตั้งแต่ต้นเดือนนี้เป็นต้นไปแล้ว ท่านใดที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์นับตั้งแต่ ต้นเดือนนี้เป็นต้นไป จนถึงสิ้นปี ท่านที่เกิดในราศีสิงห์ดวงของท่านนั้น สิ่งที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้น ชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยน เตรียมตัวกันเอาไว้ให้ดี เพราะว่า บุพกรรมเก่าได้มาถึงแล้วเคราะห์เข็ญหมดไปชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยน เตรียมตัวรับทรัพย์ก้อนใหญ่ นับตั้งแต่ต้นเดือนนี้เป็นต้นไป ชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว โชคครั้งยิ่งใหญ่จะหล่นทับชีวิตถึงคราวรวย จะเอาอะไรมากีดกั้นก็ไม่อยู่ ให้ตัวของท่านนั้นเตรียมตัวเตรียมใจกันเอาไว้ให้ดี สำหรับท่านใดที่เกิดในราศีสิงห์บอกได้เลยว่า ตัวของท่านนั้นกำลังจะมีโชคครั้งยิ่งใหญ่ ตัวของท่าน กำลังจะถูกหวย รวยทรัพย์รวยโชค ตั้งแต่นี้ต่อไป ชีวิตของท่านนั้นจะเปลี่ยนไปอย่างหนัก ความร่ำรวยครั้งยิ่งใหญ่จะเข้ามาแทนที่ ท่านใดที่ฟังคลิปนี้จนจบบอกได้เลยว่า ชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ดวงด้านการเงินและดวงด้านการงานจะพุ่งขึ้นอย่างหนัก ถ้าหากว่าใครที่เลื่อนผ่านคลิปนี้ไปแล้ว บอกเลยว่าตัวของท่านนั้นพลาดอย่างหนัก สำหรับท่านใด ที่ไม่เชื่อนั้นห้ามลบหลู่เป็นอันขาด ให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่าสาธุมาสามครั้ง พร้อมกับเดือนเกิดปีเกิดมา เพื่อส่งกระแสบุญเหล่านี้ให้ไปถึงสากลโลก เพื่อคนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์นั้น ให้ได้รับความโชคดีไปตลอดชีวิตให้ชีวิตมีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้ จากนี้เป็นต้นไปชีวิตของท่านและครอบครัวของท่านนั้น กำลังจะพบกับความโชคดี เงินก้อนใหญ่งานก้อนโตกำลังหลั่งไหลเข้ามาหาตัวของท่านแล้ว ท่านและครอบครัวของท่านนั้นจะหลุดพ้นจากความลำบากต่างๆนับตั้งแต่วันนี้เดือนนี้เป็นต้นไป สิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยได้ท่านก็จะได้ สิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยมีท่านก็จะมี ดวงของมหาเศรษฐีมาถึงมือของท่านแล้ว บอกได้เลยว่าดวงของท่านในเดือนนี้นั้นเหล่าเทวดาได้ลงมาปกปักรักษา จะมีโชค จะมีลาภก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้ามาจะได้มีเกณฑ์เป็นมหาเศรษฐี จะมีเงินและทองไหลเข้ามาแบบไม่หยุดยั้ง ให้ตัวของท่านนั้นเตรียมรับทรัพย์แบบไม่ทันตั้งตัว เตรียมตัวเปิดกระเป๋ารับโชคกันได้เลยครับ สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่าน ท่านใดที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้นั้น มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญของท่านนะครับ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ล้วนแล้วแต่มีเหตุและปัจจัยจึงเกิดขึ้น และนี่ก็เป็นความโชคดีของท่านผู้ที่เกิดในราศีสิงห์แล้ว ที่ได้เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ ถือว่าเป็นบุญของท่านจริงๆ เพราะดวงของท่านที่เกิดในราศีสิงห์ในปีนี้ ราหูย้ายครั้งใหญ่ ชาวราศีสิงห์นั้น เตรียมตัวกันเอาไว้ได้เลย เพราะตัวของท่านนั้น กำลังจะพบกับโชคครั้งยิ่งใหญ่ที่จะเข้ามาหาตัวของท่านแล้ว ตามตำราโหราศาสตร์ที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์นั้น ได้ทำนายทายทักเกี่ยวกับชาวราศีสิงห์เอาไว้ว่า ตัวของท่านนั้นจะไม่ลำบากอีกต่อไป เพราะว่าเดือนนี้ราหูนั้นได้เคลื่อนย้ายครั้งใหญ่ทำให้ตัวของชาวราศีสิงห์นั้น ได้พบแต่กับความโชคดี ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมด ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ ในเดือนนี้ดวงชีวิตจะพลิกผัน จากดวงชะตาที่เคยลายๆก็จะกลับกลายมาเป็นดี จากที่ไม่เคยมีปีนี้ จะได้กลายเป็นมหาเศรษฐีเงินล้านแบบไม่ทันที่จะตั้งตัว จากเมื่อก่อนเรื่องของเงินเงินทองทองที่เคยฝืดเคืองอยู่บ้าง แต่นับจากเดือนนี้เป็นต้นไป การเงินของท่านนั้น ก็จะดียิ่งทวีคูณมากยิ่งขึ้น จนทำให้ตัวของท่านนั้นนำเอาเงินก้อนนี้เอาไปปลดหนี้ปลดสินให้แก่ครอบครัวได้ แถมยังได้นำเงินก้อนนี้นั้นไปซื้อบ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ป้ายแดงได้อีกด้วย ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ไม่ว่าตัวของท่านนั้น จะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมด ไม่ว่าจะทำการค้าขายสิ่งใด ก็มีกำลีกำไรหรือว่า จะทำธุรกิจใดๆ ก็ประสบความสำเร็จแทบทุกอย่าง และดวงของชาวราศีสิงห์ ในเดือนนี้ตกถูกดวงของลูกเศรษฐีตกถูกดวงของคนมั่งมี นั่นก็หมายความว่าในเดือนนี้ตัวของท่านนั้น จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความอุปถัมภ์ค้ำชู คนที่เกิดในราศีสิงห์ ดวงเดือนนี้ถือว่าเป็นดวงเปิดโภคทรัพย์ นั่นก็เป็นเพราะว่าดวงดาวได้เคลื่อนย้ายราหูได้เปลี่ยนแปลง จากเมื่อก่อนที่เคยทำอะไรก็ไม่สำเร็จ พอตกมาเดือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ก็จะง่ายดังกับว่ามีเทวดามาช่วยเหลือ ไม่ว่าจะทำอะไรนั้นก็ดูเหมือนว่า จะง่ายแบบผิดสังเกตจนแทบตกใจ ดวงด้านการเงินและดวงทางด้านการงาน ของท่านที่เกิดในราศีสิงห์ ดวงทางด้านการเงินของชาวราศีสิงห์นั้น หลังจากในเดือนที่ผ่านมา การเงินอาจฝืดเคืองบ้าง พอตกมาเดือนนี้นั้น การเงินของท่านนั้นพุ่งขึ้นแรงสุดๆ แทบจะไม่มีสิ่งใดที่จะหยุดรั้งเอาไว้ได้แล้ว ดวงการเงินของท่านในเดือนนี้นั้น เข้าสู่ดวงของเรือนเศรษฐี ซึ่งเริ่มตั้งแต่ เดือนนี้เป็นต้นไป จะดีขึ้นแบบก้าวกระโดด แบบที่ตัวของท่านนั้น แทบจะตั้งตัวกันแทบไม่ทัน จนทำให้ตัวของท่านนั้นมีเงินมีทองแบบเหลือกินเหลือใช้ จนสามารถเอาเงินก้อนนี้ไปซื้อสิ่งของที่อยากได้ต่างๆได้ตามสบายใจ ต่อจากนี้เป็นต้นไปเงินและทองนั้นจะไหลมาเทมาอย่างแน่นอน การงานของท่านที่เกิดในราศีสิงห์นั้น เดือนนี้ถือว่า เป็นเดือนที่ตัวของท่านนั้นต้องบอกลาความจน เป็นเดือนที่ตัวของท่านนั้นต้องบอกลาความทุกข์ยากลำบากต่างๆกันได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายก็ดีงานประจำก็เด่นงานเสริมก็ดัง งานข้างหลังหรืองานข้างหน้าก็พุ่งขึ้นอย่างหนัก ไม่ว่าจะทำการค้าขายสิ่งใด ก็เกิดความสำเร็จกันไปหมดทุกอย่าง และที่สำคัญไปกว่านั้นคือเรื่องปัญหาต่างๆที่ตัวของท่านนั้นได้ประสบพบเจอในเดือนที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กหรือว่าปัญหาใหญ่ ก็ค่อยๆคลี่คลายจางหายไปแล้ว ราศีสิงห์ทุกท่านครับ อาจารย์อยากบอกว่า ในเมื่อใด ที่มีกลางวันก็ย่อมมีกลางคืน มีสว่างก็ย่อมมีความมืด และแน่นอนว่าถึงดวงของเรานั้นจะดี แต่ก็ให้ควรระวังในเรื่องที่ไม่ดีด้วย แต่ว่าตัวของท่านชาวราศีสิงห์นั้น ไม่ต้องเป็นกังวลไป อาจารย์พอจะมีวิธีแก้เคล็ดเสริมดวง โดยที่ตัวของท่านนั้นไม่จำเป็นต้องเสียเงินเสียทองเลยแม้แต่บาทเดียว ไม่ต้องมีพิธีกรรมใดๆทั้งนั้น ไม่จำเป็นต้องมีค่าครูบาอาจารย์ ไม่ต้องมีเครื่องไหว้บูชาอะไรทั้งนั้น เพียงแต่ให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์อยู่ใต้คอมเมนต์เอาไว้เลยว่า สาธุสาธุสาธุ สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ ขออานุภาพแห่งคุณพระพุทธ ขออานุภาพแห่งคุณพระธรรม ขออานุภาพแห่งคุณพระสงฆ์ จงลงมาปกปักรักษาตัวของข้าพเจ้าครอบครัวของข้าพเจ้าด้วยเถิด โอมสาธุสาธุสาธุ นับแต่นี้ต่อไป ขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิดการงานเปิดการเงินเปิดความรักเปิดชีวิตเปิด ข้าพเจ้าจะนำเงินก้อนที่ได้ ไปสร้างบุญกุศลสร้างแต่กรรมดีสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมต่อไป ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพรให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วย ให้ตัวของข้าพเจ้ามีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บไม่ขาดมือ มีเงินใช้ไม่ขาดสาย มีช่องทางในการทำมาหากิน ให้ตัวของข้าพเจ้านั้น ได้ลายล้อมไปด้วยแต่สิ่งดีๆ เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทั้งหลายเทวดาทั้งหลาย มีความเจริญรุ่งเรือง เพิ่มพูนต่อไปแบบนี้ไม่จบสิ้น ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นร่างกายสุขภาพแข็งแรง สามารถสร้างคุณงามความดีได้ต่อไป ตลอดจนสิ้นอายุขัยนิพพานังปัจจโยโหตุสาธุด้วยเถิน แต่ถ้าหากว่าตัวของท่านชาวราศีสิงห์นั้น ยังรู้สึกว่าทำยังไงก็ยังดวงตกดวงไม่ดีดวงไม่ขึ้น ตัวของอาจารย์อยากจะแนะนำท่านแบบนี้ ในเมื่อใดที่ตัวของท่านนั้นทำบุญหรือทำทาน ไม่ว่าบุญนั้นจะเป็นบุญเล็กหรือบุญใหญ่ ให้เรานั้นน้อมดวงจิตอธิษฐาน ให้ส่งไปถึงบุคคลที่เรานั้นได้ล่วงเกิน ไม่ว่าจะในอดีตชาติปัจจุบันชาติ ให้น้อมส่งอานิสงส์แห่งบุญนี้ให้กับบุคคลเหล่านั้นให้ได้รับส่วนแห่งบุญนี้ด้วย พร้อมทั้งให้ตัวของท่านนั้น กล่าวคำว่า ข้าพเจ้านั้นพร้อมที่จะรวย ขอให้ความร่ำรวยนั้นจงลงมาสิงสถิตณบ้านเรือนของข้าพเจ้าด้วยเถิด สุดท้ายนี้ ขออวยพรให้ทุกท่านนั้นโชคดี มีแต่ความสุขหายจากโรคภัย เงินทองนั้นหลั่งไหลมาเทมาเทวดาคุ้มครอง เดินทางปลอดภัย หมู่มารนั้นอย่าคิดที่จะมาไกล ด้วยเถินสาธุ สาธุ สาธุ